สุดชื่นมื่นได้ฤกษ์ดีเข้าประตูวิวาห์แล้วสำหรับบ่าวสาวป้ายแดงณัฐเทพหัสดินณอยุธยาและเจ้าสาวนาน่าธัญยม
ขอให้ค่ำคืนนี้มีแต่เรา อยู่เคียงใต้แสงดาว และมีความรักให้กันและให้เธอเป็นดังเจ้าหญิงในใจฉันและจะมีเธอเท่านั้น
โดยทั้งคู่ได้เข้าพิธีวิวาห์เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม 2562 ในช่วงเช้าได้มีพิธียกขันหมากสู่ขอ สวมแหวนมั่น และยกน้ำชา ซึ่งมีแขกผู้ใหญ่ญาติพี่น้องและเพื่อนสนิทร่วมงาน โดยช่วงบ่ายทั้งคู่ได้เปิดห้องให้สื่อมวลชน ได้แสดงความยินดีและเปิดใจถึงชีวิตคู่ว่า งานเช้าจะมีแขกผู้ใหญ่ซะส่วนใหญ่ สำหรับผมรู้สึกตื้นตันดีใจ เพราะปกติเราเคยไปแต่งานแต่งงานของคนอื่นเนาะ พอเป็นงานที่ทุกคนมายินดีกับเรา ก็รู้สึกดีใจ มีหลายโมเมนต์อย่างเวลาที่คุณพ่อคุณแม่ให้พร คุณยายให้พร ก็รู้สึกกลั้นน้ำตาไม่อยู่ ผมเป็นคนเซนซิทีฟนิดนึงครับ เวลาคุณพ่อคุณแม่คุณยายให้พร เรารู้สึกดี เหมือนเป็นวันที่เราได้เริ่มต้นชีวิตคู่กับนาน่าด้วย โดยมีญาติพี่น้องมาร่วมแสดงความยินดี มีเพื่อนๆครอบครัวทั้งสองฝ่ายมาร่วมแสดงความยินดี ก็รู้สึกตื้นตันใจ ดีใจมากๆ ขอบคุณสำหรับคำอวยพร
ค่ะ คุณภูมิและคุณนาน่าค่ะ เอาละค่ะตรงกลางขอพื้นที่ให้ตากล้องด้วยนะคะ ขอพื้นที่ตรงกลางด้วยนะคะ ให้ตากล้องด้วยนะ